ถึงเวลาในการที่จะฟังพระธรรมอีกครั้งหนึ่งนะ ธรรมบรรยายภาคเย็นนะซึ่งต่อแต่นี้ไปนะอาตมาภาพในฐานะที่เป็นพุทธบุตรพุทธสาวกนะ ก็จะได้ใช้วาจาเป็นสื่อ เป็นสื่อกลางในการที่จะน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดานั้นนะนะมาบอกกล่าวต่อแนะนำต่อ เพื่อให้โยคีบุคคลทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเพื่อที่จะได้เกิดความรู้ความเข้าใจ เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสมสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติตามฐานะของตนของตนนะ พอสมควรแก่เวลานะเป็นลำดับไปนะ ทีนี้การฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยโบราณอาจารย์ท่านก็ให้คำแนะนำไว้ว่าก็ตั้งใจฟังพอสมควร เพื่อที่จะได้ประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟัง แล้วก็ฟังธรรมด้วยความเคารพ เคารพในพระธรรมเอาพระธรรมเป็นที่ตั้งจะไม่ยึดติดในตัวบุคคลผู้แสดงธรรม ใครก็ตามถ้ามาทำหน้าที่ปรารภธรรมะแสดงธรรมบรรยายธรรมะเนี่ยก็ชื่อว่าท่านเหล่านั้นเป็นสื่อกลางนะเป็นสื่อกลางในการที่จะน้อมนำคำสอนของพระบรมศาสดามาถ่ายทอดต่อชื่อว่าท่านเหล่านั้นก็ต่างคนต่างมาทำหน้าที่เมื่อเราฟังแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เอาบุคคลเป็นที่ตั้ง แต่เราจะเคารพในพระธรรม นะ ใครก็ตามที่มาทำหน้าที่ปรารภธรรมเนี่ยเราก็จะให้คุณค่าความสำคัญหรือว่าเคารพเสมอเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นสามเณรตัวน้อยๆก็ดีนะ หรือว่าวิทยากรชายหญิงหรือใครก็แล้วแต่ถ้าได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ปรารภธรรมะเราก็จะให้ความเคารพแล้วก็ให้คุณค่าหรือความสำคัญเสมอเหมือนกันหมด จะไม่ยึดติดในตัวบุคคลผู้แสดงธรรม ถ้าเราทำได้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟังเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เพราะว่าไม่มีเครื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างมาปิดกั้นซะก่อน แต่ถ้าสังเกตนะถ้าเราเลือกฟังเฉพาะบุคคลบุคคลน่ะเลือกฟังเฉพาะครูบาอาจารย์ท่านนี้หลวงปู่องค์นั้นหลวงตาองค์นี้อาจารย์องค์นู้นวิทยากรท่านนี้ท่านนู้นเนี่ย อ่ามันก็แคบไปจะมีเครื่องบางสิ่งบางอย่างมาปิดกั้นซะก่อน ก็ฝากให้แง่คิดไว้เราจะได้สาระหรือว่าประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ดังพุทธภาษิตที่ว่าสุดสูสังและพระเตปัญญังนะ ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาใช่ไหมฟังแบบไหนล่ะจึงจะฟังด้วยดีฟังแบบนี้แหละนะเอาพระธรรมเป็นที่ตั้งไม่ยึดติดในตัวบุคคลผู้แสดงฟังฟังด้วยดีอย่างเนี้ยย่อมเกิดปัญญา แล้วฟังขนาดไหนแค่ไหนจึงจะเป็นปัจจัยให้เกิดเข้าซึมลึกนะ ท่านก็ตรัสต่อไปว่าอัตถิกัตตวานะฟังให้เข้ากระดูกนะไม่ธรรมดานะ ฟังให้เข้ากระดูกไม่ใช่ฟังครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องฟังบ่อยๆฟังเนืองๆซ้ำแล้วซ้ำเล่านะเรื่องธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องลึกซึ้งละเอียดอ่อนนะฟังให้เข้ากระดูกเหมือนกันนะ อะไรนี่ก็แนะนำในการฟังธรรมไว้ให้นะ ทีนี้โบราณอาจารย์นะท่านก็ให้แง่คิดไว้ท่านบอกว่าคนธรรมดาบุคคลทั่วๆไปที่อยู่ข้างนอกด้านนอกเนี่ยนะประชาชนพลโลกทั้งหลายเนี่ย ผู้ที่จะให้ความสนใจให้ความสำคัญกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยร้อยคนพันคนอนุมานว่ามีประมาณหนึ่งคน ประชาชนพลโลกทั้งหลายที่อยู่ข้างนอกชาวบ้านอะไรทั่วๆไปเนี่ยผู้ที่จะให้ความสนใจให้ความสำคัญกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานร้อยคนพันคนอนุมานว่ามีประมาณหนึ่งคน ทีนี้ในจำนวนผู้ที่มีความสนใจใฝ่ใจตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในจำนวนหนึ่งคนเนี่ย ถ้าเอามารวมกันอีกนับได้เป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน แม้กระนั้นผู้ที่จะมีโอกาสได้ออกมาปฏิบัติจริงๆนั้นน่ะก็มีประมาณหนึ่งคน นะ ทีนี้ผู้ที่ได้ออกมาประพฤติปฏิบัติจริงๆแล้วหนึ่งคนเนี่ยถ้าเอามารวมกันอีกนับได้เป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน แม้กระนั้นผู้ที่จะตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆมอบกายถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนตั้งมั่นอดทนบากบั่นต่อสู้นะไม่หวั่นไหวไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยเนี่ยก็อนุมานว่ามีประมาณหนึ่งคนนะ ทีนี้ในจำนวนผู้ที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเนี่ยในจำนวนหนึ่งคนนั้นน่ะถ้าเอามารวมกันอีกนับได้เป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน แม้กระนั้นผู้ที่จะสำเร็จผลสูงสุดในการประพฤติปฏิบัตินั้นน่ะก็อนุมานว่ามีประมาณหนึ่งคนเหมือนกันนะ ทีนี้ในจำนวนผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้ผลสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาถึงความสิ้นทุกข์จริงๆนั้นน่ะ ในจำนวนหนึ่งคนถ้าเอามารวมกันอีกนับได้เป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน แม้กระนั้นผู้ที่จะออกไปเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ถ่ายทอดวิชางานการสอนเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเนี่ย จะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีจริงๆนะก็อนุมานว่ามีประมาณหนึ่งท่านหรือหนึ่งคนเช่นเดียวกันนะ กระบวนการต่างๆก็เป็นลำดับขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้ นับตั้งแต่ผู้ที่จะให้ความสนใจจริงๆก็ยากแล้วนะร้อยคนพันคนก็อนุมานว่ามีประมาณหนึ่งคนสนใจแล้วจะได้ออกมาประพฤติปฏิบัติจริงๆก็น้อย เพราะว่ามีห่วงมีภารกิจการงานเยอะแยะมากมาย อย่างที่กล่าวยิ่งสังคมในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่มีการแข่งขันมุ่งมั่น ภารกิจการงานต่างๆในพระสูตรก็กล่าวว่ามีห่วงนะทบทวนอีกครั้งหนึ่งดังในโครงโลกนิตที่บอกว่า ปุตโตคีเวทนังปาเทภริยาหัตเถจะพันธนังติวิทังพันธนังโลเกสังสาเรนะปมุญจติ ซึ่งแปลความว่ามีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอ ทรัพย์ผูกบาทาคลอหน่วงไว้ ภริยาเยี่ยงบ่วงปอรึงรัดมือนา สามบ่วงนี้ใครพ้นได้จึงพ้นสงสารนะเป็นต้นหลายคนก็อย่างที่กล่าวลำบากมากในการที่จะเข้าคอร์สปฏิบัติครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเพราะมีภารกิจผูกมัดไว้อย่างที่กล่าว ทีนี้ถึงแม้ว่าได้ออกมาประพฤติปฏิบัติจริงๆแล้วนะแต่ผู้ที่จะตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆนะมอบกายถวายชีวิตจริงๆนะก็มีน้อยเหมือนกันอนุมานว่ามีประมาณหนึ่งคน จากเท่าที่ผ่านมาเท่าที่คุยกับบางคนหรือว่าหลายๆคนนะ โยมหรือว่าโยคีก็พูดออกมาเองสารภาพออกมาเองว่าโยมยังไม่ได้เต็มที่เหมือนกัน โยมยังไม่ได้ทำเต็มที่ยังไม่ได้ทุ่มเต็มร้อยอย่างนั้น นะแม้แต่เขาเองก็ยังรู้ว่าเขายังไม่ได้เต็มร้อยยังไม่ได้ทุ่มเต็มที่นะ ทีนี้ในจำนวนผู้ที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆนั้นนะการที่จะได้ผลก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะก็อนุมานว่าประมาณหนึ่งคน ทีนี้เมื่อได้ผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปการที่จะออกไปเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีถ่ายทอดพระธรรมคำสอนพระศาสดาก็ไม่ง่ายเหมือนกันโดยเฉพาะการนำเสนอการถ่ายทอดที่แหละยากมากนะ ถึงแม้ว่าจะรู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยถึงความสิ้นทุกข์แต่ก็เป็นการไม่ง่ายเลยกับการที่จะไปพูดให้ผู้อื่นเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจ นะจะเป็นการนำเสนอแบบนู้นแบบนี้เนี่ย ไม่ไม่ง่ายนะเพราะว่าพระอรหันต์ก็มีความสามารถตรงเนี้ยแตกต่างกันไป ถ้าเป็นพระอรหันต์ที่ท่านมีปฏิสัมภิทารู้อรรถะรู้ภาษารู้อะไรต่างแตกฉานในธรรมก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ที่ไม่มีอภิญญาเนี่ยท่านก็เพียงกล่าวว่าเป็นมูฆะอรหันต์พระอรหันต์ธรรมดาธรรมดา แต่ความสามารถในการที่จะนำเสนอนั้นนะก็ยังไม่เท่าไหร่นะท่านก็เข้าใจก็จบของท่านแต่บางทีบางองค์บางท่านก็ไม่ค่อยออกมาสอนหรือว่าแนะนำเท่าไหร่ก็อยู่สงบสงบตามป่าเขาลำเนาไพรตามถ้ำตามอะไรก็ตามอัตภาพของท่านนะดังนั้นการมานำเสนอเนี่ยไม่ไม่ง่ายเลยนะ เอาละนะก็ได้เกริ่นเรื่องเรื่องราวสิ่งละอันพันน้อยมาพอสมควร ต่อไปก็จะได้นำเข้าสู่เรื่องที่จะได้เทศในวันนี้นะ ซึ่งก็คือเรื่องจิตดวงสุดท้ายนั่นเองนะ ซึ่งก็จะขอกล่าวให้ฟังก่อนว่าคนเราเนี่ยเวลาก่อนจะตายนะจะมีอยู่สองช่วง ก็คือช่วงมรณาสันนการช่วงหนึ่งกับช่วงมรณาสันนวิถีช่วงหนึ่ง ช่วงมรณาสันนการก็คือเป็นการก่อนจะตาย อาจจะเป็นปีสุดท้ายสำหรับคนนั้นนะเดือนสุดท้ายสำหรับคนนั้น ชั่วโมงสุดท้ายสำหรับคนนั้นหรือนาทีสุดท้ายสำหรับคนนั้นการก่อนจะตายจริงๆยังมีโอกาสยังมีเวลาเยอะอยู่นะ ทีนี้ช่วงหนึ่งก็คือมรณาสันนวิถีได้แก่วิถีจิตก่อนจะดับอันนี้จะย่นย่อเข้ามาเฉพาะการทำงานภายในของจิตที่พูดให้ฟังที่เป็นสิบหกขณะตั้งแต่รับอารมณ์พิจารณาอารมณ์ตัดสินอารมณ์เสพอารมณ์เจ็ดชวนะแล้วก็ยึดหน่วงอารมณ์แล้วก็เก็บอย่างนั้นนะแคบเข้ามาสู่วิถีจิตภายในอย่างเดียว ทีนี้ย่นย่อเข้ามารวบรัดตัดความในช่วงมรณาสันนวิถีวิถีจิตก่อนจะดับนะ ปัญจทวารจะดับไปก่อนนะ ปัญจคือห้าทวารก็คือประตูทั้งห้าปัญจทวารจะดับไปก่อนก็ได้แก่ตาไม่เห็นรูป หูไม่ได้ยินเสียงจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รู้รสกายไม่รู้สึกถูกต้องสัมผัส กายเบื้องบนเนี่ยก็จะตายตั้งแต่ศีรษะลงมาลงมาจนถึงคอหมดความรู้สึกแผ่ไปจนถึงแขนทั้งสองข้างนะ กายเบื้องล่างก็จะตายตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมา